สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้ลูกค้าแจ้งมานะครับ ให้ช่างมาเปลี่ยน บูชสลักแหนบหน้านะครับ บอกว่าอัดไม่เข้ามาตั้งแต่ประมาณต้นปีละ นี่ก็หลายเดือนครับเต็มทีเกือบปีแล้วนะ เกือบปีแล้ว แต่ก็ ก่อนหน้านี้ช่างเคยเข้ามาทำนะครับคันนี้ก็ตั้งแต่ปีหกสิบเนาะ โอ้ยาวเลย นะครับ ติดหม้อน้ำข้างหน้า กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องกันด้วยเนาะ แต่ช่างไม่ได้ทำนะครับเครื่อง นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุยกันว่าด้านหลังก็ทำไปปีหกสิบเหมือนกันนะครับ ก็เลย ลูกพี่รถบอกว่า น่าจะต้องทำนะไม่ใช่ช่างก็ว่าน่าจะต้องทำ นะครับ ดีก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนบูทนะครับ เปลี่ยนบูทพาโบกี้ลูกหมากก็แตกเยอะอยู่นะ ประมาณหนึ่งแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ เพราะว่า ยังแข็งอยู่นะครับ มีมีเสียเป็นบางลูก แต่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ลูกหมากนี่ก็ลูกหมากช่างนะ ลูกหมากช่างเหมือนกันแปดปีแล้วเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนบูทเสร็จแล้วนะครับ เตรียมยกขึ้นแล้ว ติดค่อนข้างเยอะติดขัดเยอะหน่อยนะครับบางโคนเลยอะไรเลยนะครับ ติดประมาณนึงเลย นะครับ ลูกพี่เอาน้ำมาให้นะ ยกแพ็คมาเลย <laughs> ดีครับขอบคุณ เอาไว้กินได้ นะ ช่างก็เติมน้ำมันทีก็ได้สองขวดสามขวดนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ทีละสองขวด นี่ลูกพี่จะเติมถังใหญ่ครับ ได้ทีเป็นแพ็คสองแพ็คเนาะ แบ่งมาให้ โอเค ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวไล่ประกอบนะครับ มาตั้งแต่เช้าเนาะ มาตั้งแต่เช้า มาถึงก็ประมาณเก้าโมงนะครับ เริ่มงานกันก็ทำข้างหน้าเสร็จประมาณสักเที่ยงนิดหน่อยนะครับ อ่า ด้านหลังก็มาต่อ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองแล้วถอดบังโคลนชั่วโมงกว่า วันนี้ถอดบังโคลนเป็นชั่วโมงเลย มันติดเยอะแล้วมัน ไม่ได้ถอดนานแล้วนะแปดปีอะนะครับ แปดปี เป็นสนิมทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เลยมีปัญหาหน่อย งัดยากหน่อยนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว งานช่วงล่างก็ใช้พละกำลังเยอะครับ ใช้พละกำลังเยอะหน่อย นะครับ เพื่อนๆที่ทำเองก็ ต้องเตรียมร่างกายนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เตรียมร่างกายเครื่องมือต้องพร้อมนิดนึงนะครับ เพื่อไม่งั้น มาทำงานมันค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ก้อนเหล็กกระเด็นใส่ หัวแตก ฉีกหมดละ นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอช่างก็ไปทำช่วยหน่อยนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาโทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับ วันนี้มาอยู่ลาดกระบังนะครับผม เครื่องบิน ขึ้นลงกันเยอะดิ นะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ยังธรรมชาติอยู่เนาะแถวนี้ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ